ครับผม
ครับสวัสดีครับผมแจ็คเดินตามมุมกล้อง Channel ครับผม
ครับผมกิตครับผม
พี่กิตกิมซิน
จากกิตกิมซินนะฮะยินดีที่รู้จักครับผม
เราอยู่ไหนพี่
วันนี้ที่ศาลเห้งเจียสวนผักนะครับซอยสิบเก้า
อือหือ
นะครับเป็นศาลที่ผมมากราบไหว้บ่อยๆณที่นี้
ใช่
นะจะไหว้ตรงไหนที่ถูกต้องเพื่อให้ คำขอเราหรือสิ่งของเราเนี่ยถึงอากงได้จริงๆแต่แต่ว่าเริ่มต้นเนี่ยจริงๆเนี่ยอย่างผมเนี่ยมาตัวเปล่าบางทีณที่ศาลที่เนี่ยเขามี ชุดผลไม้ชุดไหว้เตรียมมาให้อยู่แล้ว
อ่าใช่ครับ
นะครับแต่เรายังไม่รู้ว่าเราควรจะซื้อผลไม้อะไรดีหรือชุดไหว้แบบไหนดีเพื่อที่จะมาถวายอากงและอากงชอบเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ร้านขายผลไม้กันดีกว่า
อือหือ
อยู่มากี่ปีแล้วครับพี่
ก็พ่อกับแม่เขาขายมาประมาณสามสิบกว่าปี
สามสิบกว่าปีอยู่ณที่แห่งนี้และศาลที่มีอายุประมาณเท่าไหร่พี่
ครับครับผม ห้าสิบกว่าปี
ห้าสิบกว่าปีแล้วนะครับที่บอยอยู่ขายอยู่ที่นี่มาสามสิบกว่าปีตอนนี้เพิ่มผมเนี่ย
ครับผม
ทำคลิปขึ้นมาเพื่อที่จะแนะนำให้คนที่มากราบไหว้ที่นี่เนี่ย
ใช่
เวลาเขาจะซื้อผลไม้เนี่ยไปกราบไหว้อากงเนี่ย
ครับ
ผลไม้แต่ละอย่างมีความหมายเหมือนกันไหมพี่
สังเกตก็คือเหมือนเกี่ยวกับว่าส้มเกี่ยวกับเหมือนนะเป็นเงินทองเงินทอง
ส้มคือเงินทองนะครับผม
ห้อยเจียก็คือจะเป็นมงคลห้าอย่าง
มงคลห้าอย่างนะครับมงคลห้าอย่าง
อ่าห้าอย่างครับผม
มีอะไรมั่งมีส้ม
อาจจะมีมีส้มมีกล้วยมีแอปเปิ้ลมีสาลี่
อือหือ
นะแล้วอันดับหนึ่งของพ่อเจียคือลูกท้อ
ลูกท้อ
ลูกท้ออันนี้คือลูกท้อเลยครับพี่
ครับผม นะครับผมเป็นลูกท้อพีคครับผม
อ๋อ
เป็นหนึ่ง
ลูกท้อความหมายยังไงมั่งพี่
ลูกท้อคนจีนถือเป็นผลไม้พันปีครับเป็นผลไม้อายุยืน
อ๋อ
นะครับผม
ถ้าเราไหว้ลูกท้ออันหนึ่งอากงชอบสองเราก็จะได้อายุยืนด้วย
ใช่ครับผม
สุขภาพแข็งแรงใช่ไหมพี่
ครับแล้วก็เกี่ยวกับความอุดมสมบูรณ์ด้วยครับ
อ๋อความอุดมสมบูรณ์นะครับผม
เป็นหนึ่งในเจ็ดสิบสองปางของท่านด้วยที่ท่านถือ
อ๋อ ใช่ครับ
อ๋อนี่คือเนี่ยดู
อ่า
ท่านจะถือลูกท้อ
มาดูดูอากงถือลูกท้อเป็นหลักอากงก็ชอบลูกท้อเป็นหลัก
อืม อืม
ครับผม
อ่าเห็นไหมฮะอากงถือลูกท้อเป็นหลักก็ชอบลูกท้อเป็นหลัก
ตามรูปปั้นกิมซินปกติก็จะมี
ครับ ครับ
ก็จะเป็นรูปอย่างนี้ก็จะเป็นลูกท้อ
ใช่ใช่ใช่
เป็นหนึ่งในเจ็ดสิบสองปางของเจ้าพ่อจีน
อ๋อโอเค
อ๋อ
ครับ
แล้วกล้วยอะครับความหมายคืออะไรพี่
กล้วยคนจีนถือว่าเกี่ยวกับลูกหลานบริวาร
อ่า
ครับผมมี
ลูกหลานบริวาร
มีมีมีลูกหลานบริวารเยอะเหมือนกล้วยกล้วยเครือหนึ่งมีจำนวนเยอะๆใช่
อ๋อที่มีหลากหลาย
เป็นเคล็ดลับเลยครับพี่
ใช่ถ้าเป็นจัดเป็นมงคลห้าอย่างลูกท้อจะต้องอยู่ข้างบน
หวี
อ๋อ
เพราะเป็นอันดับหนึ่งของคนจีน
อ๋อเขาเป็นอันดับหนึ่งนะครับของของการวางผลไม้เออความรู้ใหม่จริงๆนะเนี่ย
โอ้นี่ความรู้ใหม่นะพี่กิตความรู้ใหม่นะ ไปไหว้ที่บ้านต้องทำแบบนี้
ใช่แล้วองุ่นนะครับพี่องุ่นความหมายคืออะไรครับพี่
องุ่นคนจีนคือเรียกกู่ท้อคือเพิ่มพูน
อ๋อ
เพิ่มพูนอ๋อเพราะลูกผลผลผลิตมันเยอะ
ครับทุกอย่างเวลาเวลาเรียงอยู่ผลไม้ขึ้นมากับองุ่นอยู่ข้างบนก็คือเพิ่มพูนทุกอย่าง
อ๋อ
เพิ่มพูนเงินทองเพิ่มพูนความมั่นคงเพิ่มพูนความสงบสุข
เพิ่มความสงบสุข
เราต้องไว้ไว้โยกไว้ถึงคนจีนถึงเอาเอาหมุนไว้ยอดข้างบน
สั่ง
อ
สังเกตืนะเขาจะเรียงสวยเลยนะ
ม ใช่เรียนได้สวยแบบเรียนแบบอาชีพเลยกล้วยนี่คือถ้าเกิดตรงนี้คือองค์องค์อากงหรือ
จะมีส้มเนี่ย
ใช่
หรือองค์เทพต้องหันกล้วยยังไง
ถ้าองค์เทพอยู่ด้านหน้าเราก็หันเข้า
ต้องหันหน้าเข้าอย่างนี้
อ่าเพื่อให้ท่าน
หันหน้าเข้าอย่างนี้ใช่ไหมครับผมเคยได้ยินเขาบอกว่าให้หันกล้วยเข้าเราเราจะได้เหมือนกับเรากวักเงินกวักทองกวักอะไรเข้ามานี่ไม่เกี่ยว
เห็น ใช่ ใช่ อันนี้เราถวายท่าน
เขาถวายท่าน
อ๋อเราถวายท่าน
ให้ท่านให้ท่านได้เห็น
แล้วก็ต้องเป็นท่านี้ที่ถูกต้องนะครับคือท่านี้ข้างหน้านี่คืออากงหรือตัวองค์เทพนะครับให้เราถวายด้วยท่านี้นะครับกับกล้วยนะฮะอันนี้เป็นความรู้ดีมากเลยครับพี่ขอบคุณมากเลยครับผม นี่พี่ชื่อพี่อู๊ด
อู๊ดครับอู๊ดครับ ครับผมดูแลอยู่ที่นี่ครับ
ดูแลช่วยดูแลที่ที่ศาลเจ้าเห้งเจียที่สวนผักนี้เลยใช่ไหมครับอ๋อวันนี้เราได้ความรู้แล้วเราเจอคนสำคัญแล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่เขาจะแนะนำให้เราได้ใช่ไหมครับว่าการไหว้ที่ถูกต้อง
ศาลเจ้าเห้งเจีย สวนผักใช่ครับผม <laughs> ก็ ได้ครับผม
ในการที่เราจะไหว้ขอพรอากงโดยตรงมีขั้นตอนไงบ้าง
ได้ครับผมมาถึงศาลเจ้าเห้งเจียเนี่ย
ครับ
เราสามารถมีจุดบริการผลไม้อยู่สองร้านนะครับสามารถเลือกซื้อได้ทั้งสองร้านเลย
ครับ ครับ
หรือว่าเราจะเตรียมมาเองก็ได้
ครับ
พอได้ผลไม้ปุ๊บเราก็มาวางที่โต๊ะอากงได้ก่อนเลย
โอเค
เสร็จแล้วเนี่ยใช่
วางโต๊ะกงก่อนอันดับแรกครับ
เสร็จแล้วเราก็มาด้านในครับ
ครับโอเคเราเติมมาเลยฮะ
จะมาดูจุดบริการธูปเทียนฮะ ใช่ครับผม ที่นี่เราจะไม่ได้ฟิกลูกศิษย์
ครับ
หรือว่าบังคับอะไรให้ลูกศิษย์ก็ต้องซื้อชุดใหญ่ๆทุกคนทุกคนเพราะว่าเราเน้นตามกำลังศรัทธาของลูกศิษย์ลูกหา
อื ม ครับผม
แต่เบื้องต้นที่ลูกศิษย์ลูกหาจะมาก็จะเป็นธูปเทียนแล้วก็น้ำมัน
อือหือสามอย่าง
เบื้องต้นครับผม
ธูปเทียนน้ำมันนี่คือ basic เลย
ส่วนใช่ครับใช่ครับหกสิบบาทก็สาม
พื้นฐานเลยชุดละหกสิบบาท
แล้วก็
นะครับมีธูปเทียนน้ำมัน
ส่วนชุดขอ
แล้วผมพี่ถามนิดนึงครับพี่
ครับผม
เห็นเทียนบางทีมีสีแดงกับสีเหลืองมันต่างกันไหมครับพี่
อ๋อ คือสีแดงเนี่ยก่อนก่อนตรุษจีนก่อนตรุษจีนเราจะเปลี่ยนเป็นสีแดง
อ๋อ ครับ
พอหลังตรุษจีนมาประมาณกลางปีลงไปเนี่ยเราจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองแล้วเพราะมันใกล้กินเจแล้ว
ครับ อ๋อครับ
เพราะว่าบางอย่างก็จะเป็นชุดขอพรเพิ่มขึ้นมา
ชุดขอพร
รวมธูปเทียนน้ำมัน
ครบหมดเลย
อ๋อรวมธูปเทียนน้ำมันเขาเรียกชุดขอพรก็อยู่ที่ชุดร้อยหกสิบบาท
ครับผม ก็ ร้อยหกสิบบาท ใช่ครับผม
อันนี้เป็นนี่นะฮะ ก็ให้เราเขียนชื่อวันเดือนปีเกิดนะครับผมและคำขอพรของน้องนี้ได้เลยนะครับ
แล้วก็ธูปอ่ะในห่อเนี่ยมันจะมีอยู่สี่สิบกว่าดอก
สี่สิบกว่าดอก
ใช่
ครับ
เรานับออกมายี่สิบแปดดอก
ยี่สิบแปด
ชุดหน้าเนี้ยเราจะใช้ธูปเพียงยี่สิบแปด
ชายชายชายหยิบเปียจะอยู่ด้านนี้นะครับผม โอเค ถ้ามี มีน้ำมันแล้วก็หยิบชุดตรงนี้เลยนะฮะอ๋อนี่คือเจ้าพ่อเห้งเจีย
อันนี้จะเป็นเจ้าพ่อเห้งเจีย ครับผม
นี่กระถางเจ้าพ่อเห้งเจียนะครับผม
ใช่ครับผมอันนี้ก็จะเป็นขององค์ลิ้มโกเนีย อันนี้
อันนี้เป็นกระถางแป้นริม
จุดหนึ่งเสร็จแล้วเรามานี่จุดที่สอง
ไปวนซ้ายเหรออ๋อวนซ้ายขวา
ก็ไปจุดที่ เนี่ยก็ไปนี่
ซ้ายขวาอ๋อเราจะได้ไม่ไป
ใช่แต่ว่าจริงๆจริงๆถ้าไม่จำเป็นจะต้องวนนี้ก็มานี่เสร็จแล้วก็มานี่เลยแล้วก็
อ่า
ครับ
ไล่ไปเลยก็ได้ครับ
ก็ไล่ตรงนู้นเลยอันนี้หนึ่ง
โอเค
ได้เลยครับผมที่สี่อันนี้เป็นปู
สี่ห้า
จุดที่สี่คือวันนี้เป็นวันดีนะครับที่เรามาถ่ายทำเป็นวันเกิดของแป๊ะกงแป๊ะม่านะครับผม
โส วันเกิด สามดอกเหมือนกันครับผม
ปักสามดอกเหมือนกันนะครับแป๊ะกงแป๊ะม่าก็คือปักสามดอกเหมือนกัน
พอ พอเราไหว้มาจนครบถึงจุดที่สี่เนี่ย
ครับ
ธูปเราจะเหลือแค่สี่ดอก
อ๋อ
ครับ
แล้วก็มาสิงโตข้างหน้าสี่ตัวครับ
อ๋อ
หนึ่งสองสามสี่ไล่จากซ้ายไปขวาก็ได้ครับ
สิงโตสี่สี่ตัวคือสี่ดอกอย่างละดอกต้องปักตรงปักตรงไหนก่อนไหม
ตัวละดอก ใช่ ซ้ายเลยครับ
ซ้ายลงไล่ไปเรื่อยๆ
ใช่ไล่มาใช่ครับส่วนใหญ่จะปักตัวผู้ก่อน
นะครับ เราจะรู้ได้ไงตัวผู้ตัวเมียพี่
นี่มันมีบอกมีเทียนบอก
อ่า นี่คือที่ระหว่างขา
มีมีแก้วที่ปากนี่
อ๋อพี่มีระหว่างขาด้วยนะ
เหมือนกัน
พี่ผมได้ข่าวมานะพี่
ครับผม
ถ้าพี่อยากได้ลูกนะพี่ต้องจับตรงนู้นของของตัวผู้นะ
จริงเหรอ
บางที่เขาแนะนำมาอย่างนี้
มีมี การเคาะระฆังก็เป็นเหมือนกับเป็นสัญญาณที่ดีอ่ะ
ครับ
ให้กับตัวเองด้วย
ถ้าเคาะแล้วต้องเคาะทุกใบเลยเหรอพี่
ใช่ครับอันเล็กลูกเล็กเนี่ยต้องเคาะทุกต้อง เราจะมีตะเกียงอยู่สามจุดนะครับตรงนู้นแล้วก็ตรงนู้นอีกจุดหนึ่ง
อยู่ที่ตะเกียง หนึ่ง โอเคครับพี่อ่าสามจุด
อ่าเราจะเริ่มจากการจุดระหว่างที่เราจุดเทียนนะฮะเราก็อธิษฐานไปในตัวเลยว่าเราชื่อนี้มาถวายเทียนให้อากงให้อากงช่วยประทานแสงสว่างให้ตัวเราและครอบครัว
ครอบครัวที่สุด
ที่ไม่ดีติดตัวลูกหลานมา ขอให้แปะกง
กงแป๊ะกงแป๊ะมาช่วยปัดออกไปให้หมดใช่ไหม
ปัดออกไปให้หมดแล้วก็ขอให้สิ่งดีๆเนี่ยกลับมา
เข้ามาอ่าแล้ว
ด้านบนนะครับองค์นี้จะเป็น
เป็นด้านบนผมไม่เคยขึ้นเลยพี่พี่อุ๊ด
ผมก็ไม่เคย
<laughs> เอ่อ
ใช่ไม่เคยขึ้นเลยเนาะ
ปกติเราจะปิดสามโมงเย็น
ครับ
ปิดสามโมงเย็นนะครับ
ข้างบนนี้ เรียกพระแม่ผู้สร้างโลกก็ได้
พระแม่ผู้สร้างโลกนะครับหรือว่าเป็นเป็นพระแม่ขององค์เอ็กเซียฮ่องเต้นะครับผม
ครับผม ใช่ครับผม
อ๋อ
องค์เอ็กเซียฮ่องเต้ผู้บัญชาการคุมทุกเทพทุกองค์
ที่นี่มีเทพเจ้าประมาณสี่สิบพระองค์
อืม
แต่เนื่องด้วยกาลเวลาหลายๆอย่างแล้วก็เราก็เลยตัดสินใจรวมกระถาง
เป็นกระถางรวมโอเค
ใช่เจ้าแม่ประธานบุตร เมื่อกี้ก็ด้านหลังก็จะเป็นเจ้าพ่อเห้งเจีย
อ่าฮะ โอเค
แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นตีจังอ้วงใช่ครับผมเรื่องสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็ขอเรื่องร่างกายเรื่องสุขภาพก็จะมาขอองค์ท่าน
ตีจังอวงอ๋อ องค์พระมาลัยเรานี่เอง ครับ ตีจังอวงอ่า
ได้เหมือนกันครับผม
นี่ก็คืออากงอากงเฮงเจียของเรานี่เองนะฮะ
ใช่ครับ ผมเฮงเจียครับผมครับผม
อ๋อเห็นคนเขาห้อยผ้าเยอะๆนี่คือ
อันนี้เป็นลูกศิษย์มาถวายเป็นผ้าเจ็ดสี บางคนบางบางท่าน
ผ้าเจ็ดสี
บนถวาย บางท่านก็ตั้งใจเอามาถวายอากงที่ไม่ได้
ทำไมต้องเป็นผ้าเจ็ดสี
เออมันเป็นความหมายมั้งฮะอันนี้อันนี้
อ๋อความหมายของ
ความหมาย
น่าจะทางพุทธไหมพี่ผ้าเจ็ดสีใช่ไหมเขาคงศรัทธาขอพรได้อากงก็เลยมาแขวนที่อากงเต็มไปหมดเลย
ทาง น่าจะเป็นทางพุทธมากกว่า ครับผมใช่ ครับผม
อย่าลืมขอพรอากงนะครับเพราะว่าเราใกล้ชิดอากงมากเลยแล้วอาจจะขอพรขอพลังจากอากงโดยการไปแตะองค์กระบองอากงก็ได้
ใช่ ใช่
ขออาวุธอากงเอาไว้พกติดตัวให้เหมือนกับอยู่กับเรานะคอยปราบปรามศัตรูให้เราได้คุ้มครองเราได้นะครับผมอย่าลืมนะครับนี่เคล็ดลับนะ
คงคอยมองตลอด
จังอ้วงหรือคนไทยเรียกว่าพระมาลัยกสิติคันโพธิสัตว์เจ้าใช่ไหมอ่าเป็นผู้ดูแลเป็นผู้อะไรนะท่านท่านมี
ครับผม เนี่ย เนี่ยครับใช่ใช่ชื่อเต็มของท่าน
คำที่กล่าวไว้ว่าท่านจะไม่บรรลุเป็นพระโพธิสัตว์หากท่านยังได้ยินเสียง กรีดร้องหรือความลำบากในนรกภูมิ นะฮะนี่คือปณิพานท่านเลย
เรามาเข้าถึงวิหารในนะครับ
ครับผม
ตรงนี้เราก็จะพามาชมอากงตรงนี้จะเป็นรุ่นที่หนึ่งรุ่นแรกตั้งแต่เริ่มสร้างศาลเลย
อันนี้รุ่นที่หนึ่งตั้งแต่สร้างศาลของสวนผัก
ใช่ ใช่ใช่ครับผม
นี่คือรุ่นแรกเลยนะครับเนี่ย
พามาชมองค์แป๊ะกงท้าวเวสสุวรรณอันนี้เป็นทางจีน
แปะกงท้าวเวสสุวรรณ
ไทยก็คือท้าวเวสสุวรรณ
ใช่สมัยก่อนเนี่ย ท่านจะตอนที่มาทรงเนี่ยท่านจะรักษาคนเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อเคยมีร่างอากงแป๊กกงนี้อยู่ที่วิหารนี้ด้วยที่ศาลเจ้านี้ด้วย
ใช่ ใช่ใช่
พูดนิดนึงทำไมต้องมีสามองค์
สามพี่น้อง
แป๊กกงมีสามพี่น้อง
คนคนจีนคนจีนเขาคนจีนจะเหมือนกับเขาเรียกยมทูตเนี่ยแหละ
อ๋อ
จะจะมีองค์หนึ่งจับวิญญาณองค์หนึ่งพิจารณาอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ตามตามตาม
อ๋อองค์ขวานี่คือจับวิญญาณไหมพี่ที่ถือกระถือ
ใช่อันนี้เป็นเป็นสาแปะกงเป็นเป็นเป็นองค์สามองค์สามองค์สามนู่น
องค์ที่สาม อ๋อ
ใช่
หนึ่งสอง
สองสามใช่ครับผม
สาม นะฮะคือยมทูตนะครับที่คอยดูแลควบคุมพวกผู้ผีวิญญาณถูกไหมครับ โอเคแล้วมีตรงไหนอีกครับพี่อุ๊ดที่จะแนะนำเรา
ก็ต่อไปก็ เรามาชมกิมซิง เราก็จะมีองค์กิมซิงให้บูชาเป็นองค์ไม้
เป็นไม้ทั้งหมดเลยโอ้ยมีหลายไซส์หลายขนาดเลยนะครับถ้าเกิดใครมาที่
ครับผม
ที่ศาลอากงสวนผักนี่นะก็สามารถที่จะขอบูชาองค์กิมซิงกลับไปบูชาได้นะครับเทพเจ้ากวนอูหรือภาษาผมผมเรียกว่าอาปากุนอูนั่นเอง
ใช่ ครับผม
มีสามพี่น้องใช่ไหมพี่
ใช่ครับผม
องค์กลางคือเล่าปี
ใช่
องค์กวนอูคือทางขวาถือหนังสือองค์ทางซ้ายคือเตียวหุย
ใช่ ครับผม
อ่าสามพี่น้องร่วมสาบานกัน
อันนี้จะเป็นเขาเรียกคนจีนเรียกว่าเปาโก้
เปาโก้
เปาโก้
ใช่หรือว่าข้างในก็จะเรียกว่าเป็นหีบห่อเสื้อผ้า
อือหือ
ที่ส่งให้กับปู่ย่าตายายหรือบุคคลที่ล่วงลับไปแล้ว
เบาๆ
เป็นของใช้ส่วนตัวของ
ใช่ในเทศกาลกินเจอ่า
ยาตายาอะไรอย่างนี้
เราเขียนชื่อผู้ส่งก็คือเราส่งให้กับใครคนคนนั้นชื่ออะไร
เหมือนส่งพัสดุเลยนะ
ครับ
ใช่ใช่ครับ
แล้วให้กงช่วยนำพาไปให้ใช่ไหมอ๋อโอเคมีเสื้อผ้าเงินทองของใช้ทุกอย่างมีโทรศัพท์ไหมครับ
ใช่ถูกต้องถูกต้องครับ ไม่มีอันนี้
พี่เจ๊กวันนี้เราได้ความรู้เยอะมากที่ทั้งที่ผมมาว่าที่นี่เยอะมากนะแต่ว่า
หลายรอบ
หลายรอบแต่ไม่เคยมานั่งรู้เรื่องอะไรต่างๆประวัติหรือว่าองค์รุ่นที่หนึ่งรุ่นที่สองรุ่นที่สามเป็นไม้
ลึกนะต้อง
ครับผม
ลึกมาก
ขอบคุณพี่อุ๊ด
ครับผม
วันนี้เป็นวันโชคดีของผมมากทั้งทั้งเป็นวันเกิดของแป๊กกงแป๊ะม่า ขอพรท่านด้วยแล้วก็ยังได้ความรู้จากพี่อุ๊ดเยอะเลย
ครับผม
กระดาษมีความหมายยังไงโอ้โหรู้ละเอียดเลยนะครับ
นี่แหละคือหลักหลักของเราว่าเราทำรายการนี้เพื่อ
ครับผม
เพื่อจะให้ลูกหลานเวลามากราบไหว้อากงเนี่ยจะได้มาที่วิหารเนี่ยที่ศาลเจ้าอากงเห้งเจียที่สวนผักเดียสิบเก้าเนี่ยฮะ เราจะได้รู้วิธีการขอพรที่ถูกต้องและถึงอากงได้
ใช่
ได้ครับผมได้ครับ
ต้องขอบพระคุณพี่โอ๊ตมากๆเลยครับผม
ได้ครับขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมากครับยินดีครับ
ขอบคุณครับพี่อุ๊ดครับ
อืมครับผม
ผมขอบพระคุณครับผม